และเมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลเห็นพวกเขาจึงตรัสแก่เอลิชาว่าบิดาของเราจะให้เราฆ่าเขาเสียหรือ จะให้เราฆ่าเขาเสียหรือท่านทูลตอบว่า ขอฝ่าพระบาทอย่าทรงประหารเขาเสียฝ่าพระบาทไม่ได้จับคนพวกนี้มาด้วยดาบและธนูแล้วฝ่าพระบาทประหารพวกเขาหรือ ขอทรงจัดอาหารและน้ำให้เขารับประทานและดื่มแล้วปล่อยให้เขาไปหาเจ้านายของเขาเถิด พระองค์จึงทรงจัดการเลี้ยงใหญ่ให้เขาและเมื่อเขาได้กินและดื่มแล้วก็ทรงปล่อยเขาไปและเขาทั้งหลายก็ได้กลับมาหาเจ้านายของตนและพวกซีเรียไม่ได้มาปล้นในแผ่นดินอิสราเอลอีกเลยพี่น้องหลายครั้งเราคิดว่าการที่จะทำลายศัตรูของเราก็คือการทำลายแล้วก็เข่นฆ่ากันการที่จะกำจัดศัตรูของเราคือการต้องแสดงท่าทีที่รุนแรงมากกว่านะคะเราคิดว่านั่นคือสิ่งที่ควรจะทำนะในสงครามใครที่รบได้รุนแรงก็มีชัยชนะไปนะคะ แต่ในทางของพระเจ้าพระเจ้าบอกเราเสมอในวิธีการที่เราจะเอาชนะใจศัตรูของเรานะคะคือการทำดีกับศัตรูของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเอลิชานะคะได้จับคนเหล่านี้เข้ามานะคะด้วยวิธีการของพระเจ้าก็คือท่านบอกว่าขอให้คนเหล่านี้ตาบอดแล้วก็เดินเข้ามาในค่ายทหารของคนอิสราเอลเมื่อพวกเขามองเห็นพวกเขาก็ตกใจ แตกตื่นนะแล้วก็ถูกจับมาเป็นเชลยแล้วกษัตริย์ของอิสราเอลก็บอกว่า เราควรประหารพวกเขาไหมนะเพราะว่าพวกเขาเป็นศัตรูมาจากซีเรียนะเป็นศัตรูที่มาจากซีเรียแต่เอลิชาตอบว่าไม่เราไม่ควรประหารเขาแต่เราควรจะจัดอาหารแล้วก็น้ำให้เขารับประทานและดื่มแล้วก็ปล่อยพวกเขาไปหาเจ้านายของเขาเถิดโอ้พี่น้อง มันเป็นวิธีการที่สวนทางกับความคิดของคนในโลกจริงๆนะคนในโลกเนี่ยคือแข่งกันก้าวร้าวนะเธอก้าวร้าวมาฉันก็ก้าวร้าวกว่าเธอแรงมาฉันแรงกว่านะอันนี้เป็นวิธีการของโลกแต่วิธีการของพระเจ้า พระองค์บอกว่าให้เรารักศัตรูให้เราอธิษฐานอวยพรอยู่เหนือศัตรูของเรา นะและนี่คือสิ่งที่พระราชาก็ทำจัดการเลี้ยงใหญ่ให้กับเขาเลยนะพวกนี้มาปล้นมาวุ่นวายกับคนอิสราเอลตลอดนะคะ แต่ครั้งนี้จัดการเลี้ยงใหญ่ให้กับเขาแล้วก็ปล่อยเขาไปพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าพวกซีเรียไม่ได้มาปล้นในแผ่นดินอิสราเอลอีกเลยพี่น้องเราสามารถเอาชนะความชั่วด้วยความดีนะความดีที่เพียงพอนะความเมตตาที่เพียงพอมีชัยชนะอยู่เหนือหัวใจของสิ่งเหล่านี้นะพระเยซูสอนเราว่า เราต้องให้อภัยนะตลอดเวลาเลยกี่ครั้งไม่มีคำถามว่ากี่ครั้งก็คือเขาทำผิดมาเมื่อไหร่เราก็ให้อภัยเขาเมื่อนั้นนะไม่มีการจำกัดจำนวน และเมื่อเราถูกข่มเหง เราก็อธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงเรา พี่น้องมันเป็นเรื่องของฝ่ายวิญญาณนะคะมนุษย์ทุกคนนั้นเป็นแค่เครื่องมือ ของวิญญาณที่อยู่เบื้องหลังในสารย่านฟ้าอากาศ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีชัยชนะนะ ไม่ใช่การที่เราลบราฆ่าฟันกันเอง ไม่ใช่การที่เราเอาชนะกันเองนะคะแต่เราต้องมองให้ลึกไปในฝ่ายวิญญาณ แล้วมองให้เห็นศัตรูที่แท้จริงของเรานะเพราะฉะนั้นการที่เราจะปิดประตูของศัตรูได้ก็คือทำในสิ่งที่ตรงข้ามศัตรูต้องการให้คนทะเลาะกันนะมารซาตานต้องการให้คนทะเลาะกันยุแย่ให้แตกแยกกันเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาชนะการงานของศัตรูได้ก็คือการทำสิ่งที่ตรงกันข้ามคือการสวนออกไปนะคะเมื่อมันอยากให้เราโกรธเราจะไม่โกรธแต่เราจะอวยพรนะคะเมื่อมันอยากให้เราเกลียดกันไม่เราจะแสดงความรักต่อกัน พี่น้องเมื่อเราทำแบบนี้เนี่ยศัตรูจะล่าถอยเพราะว่ามันไม่มีช่องไม่มีเชื้อเพลิงไม่มีอะไรที่จะสามารถที่จะปลุกระดมให้คนตีกันได้อีกนะคะ เพราะนั้นวิธีการของพระเจ้าได้ผลเสมอพระเจ้าไม่ได้มองแค่ฝ่ายกายภาพแต่พระองค์ทรงมองเข้าไปลึกในมิติของฝ่ายวิญญาณนะเพราะนั้นการเอาชนะจิตใจที่แข็งก้าวเราต้องเอาชนะด้วยความรักนะการที่เราจะเอาชนะศัตรูได้เราก็ต้องอธิษฐานเผื่อแล้วก็อวยพรศัตรูของเรานะเขาจะไม่มายุ่งแล้วก็ไม่วุ่นวายกับเราอีกนั่นคือเป็นวิธีการที่เราจะได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงนะคะแล้วเราก็จะสามารถเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าได้เมื่อเรามีความถ่อมใจที่จะทำตามพระเจ้าบางคนรู้แล้วว่าอุ้ยพระเจ้าให้อธิษฐานอวยพรศัตรูยกโทษให้กับคนที่ทำบาปแต่ฉันทำไม่ได้เพราะว่าฉันยังเจ็บอยู่ฉันยังปวดอยู่ฉันทำไม่ได้ไม่เชื่อฟังพระเจ้า แสดงว่าเรายังเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะเพราะฉะนั้นเราจะหาความสุขหรือสันติสุขไม่ได้เลยจนกว่าที่เราจะบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกยอมแล้วลูกต้องการให้อภัยเขาลูกต้องการยกโทษแล้วลูกจะอวยพรอยู่เหนือเขาขอพระเจ้าช่วยลูกเปลี่ยนหัวใจของลูกไม่ให้มันแข็งกระด้างเปลี่ยนใจของลูกนั้นที่ลูกจะมีความคิดความรู้สึกที่สอดคล้องกับหัวใจของพระองค์เปลี่ยนลูกให้ลูกเป็นเหมือนพระองค์ลูกไม่เอาเนื้อหนังของตัวเองเพราะว่าเนื้อหนังนั้นแข็งก้าวแต่ลูกจะขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นครอบครองแล้วก็ปกคลุมอยู่เหนือลูกเพื่อลูกจะทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการให้ลูกทำได้ลูกต้องการสำแดงความรักของพระเจ้าต่อคนเหล่านั้นลูกต้องการที่จะให้อภัยพวกเขา ด้วยหัวใจของลูกไม่ใช่เพียงแค่ปากหรือการอธิษฐานแต่ลูกอยากให้อภัยพวกเขาอย่างจริงใจ 100% ขอพระเจ้าช่วยลูกด้วยให้ลูกมีความเข้มแข็งให้หัวใจของลูกนั้นเข้มแข็งอย่างแท้จริงและหัวใจที่เข้มแข็งอย่างแท้จริงนั้น พระองค์เจ้าค่ะสามารถที่จะให้อภัยได้ง่ายและจะไม่มีความเจ็บปวดใดๆเหลืออยู่นะเราอธิษฐานแบบนี้กับพระเจ้าและพระเจ้าจะช่วยเรานะ เมื่อเราอธิษฐานอยากจะทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเมื่อเราขอพระเจ้าให้เปลี่ยนแปลงเราที่เราจะดำเนินชีวิตตามเส้นทางของพระเจ้านั้นพี่น้องพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราง่ายมากนะคะให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกันนะคะพระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์ในความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนเราว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร ความรักแท้นั้นไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ไม่เห็นแก่ตัว และไม่จับผิด ไม่มองความผิดของผู้อื่น พระเจ้าเราอธิษฐานเราขอความรักแท้ของพระองค์นั้นอยู่ในใจของเรา ขอพระเจ้าเอาใจหินของเราออกไป แต่ขอพระองค์ทรงใส่ใจเนื้อใจแห่งความรักลงในเราพระองค์เจ้าค่ะ ที่เราจะสามารถรักคนอื่นได้ เหมือนที่พระองค์ทรงรัก เราอธิษฐานอวยพรศัตรูของเราได้ เหมือนที่พระองค์ทรงทำและยกโทษให้กับศัตรูของพระองค์ พระเจ้าเพื่อเราจะพบสันติสุขและเสรีภาพที่แท้จริง พระองค์เจ้าค่ะมารซาตานต้องการให้เราทะเลาะกัน ต้องการให้เรากดเคืองกัน เพราะว่ามันต้องการให้เรานั้นมีความขมขื่นและขาดความสุขขาดเสรีภาพ เพราะเราจะถูกยึดติดไว้ด้วยความโกรธความอาฆาต พระองค์เจ้าค่ะแต่บัดนี้เรารู้กลลวงของมารซาตานแล้ว เราจึงอธิษฐานพระเจ้าอวยพรให้กับศัตรูของเรา อวยพรให้กับคนที่ทำให้เราเจ็บปวด พระเจ้าและลูกอธิษฐานยกโทษให้กับคนเหล่านั้นทั้งหมดพระองค์เจ้าค่ะ และจะไม่คิดถึงความบาปที่เขาทำจะไม่คิดถึงความผิดที่เขาทำต่อเรา พระองค์เจ้าค่ะช่วยเราให้เราได้มองเห็นสิ่งที่พระองค์ทรงเห็น พระองค์เจ้าค่ะในสงครามฝ่ายวิญญาณนั้น ให้เรามองเห็นศัตรูที่แท้จริงของเรา เพื่อเราจะไม่ทะเลาะกันเองพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าเราอธิษฐานที่เราจะมีชัยชนะอยู่เหนือศัตรู พระเจ้ามันจะไม่มีโอกาส และจะไม่มีช่องทางที่จะล่อลวงหรือทำลายเราได้อีกต่อไปพระเจ้า เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์และเราขอพึ่งพากำลังสติปัญญาที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ